สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ใจหลายหลายพี่น้อง
พบกับซ่องแม่ขิงคำพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนของการ ศึกษาวันนี้
หญิงไปข้ามทาง
โหลดมาแล้วพี่ว่า
มาฮอด โรงพยาบาลนะพี่น้องห้องหมอแขวงสะหวันนะเขต
ว่าได้ฟังคำรามมาฝากอีแม่ซะมันบ่มีสักของลาม
ฟังคารามยาวๆใหญ่ๆนะ
นี่
อันนี้ได้นมจากหมอบ้านนอกเพิ่นว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่ได้อั่น ซื้อของฝากเพิ่นเลยฝากมาทีหลัง อีแม่โทรหาอีแม่ดูหญิง อีแม่อยู่มุมใด แต่หามาบ้านนี้หามาตัวนี้ มาฮอดก็พอดีนะมันบ่ค่ำปานใด
โดยแม่อยู่ไส ภายในหนึ่งบ่
นี่เด้
ภายในหนึ่ง
ภายในหนึ่ง
โดยโดย ลูกยาสามารถคิวรถแล้วแม่เอ้ย โดยแม่แม่
ผู้เด้ละยากมาเลย อีแม่
มาแล้วแม่ วันนี้อยากไปเบิ่งบรรยากาศยามแลงเลย สบายดีแม่
พากันนั่งสองแถวมาบ่
อืมนางสองแถว
อาค่ำปานนี้ยังมีสองแถวอยู่
มี
นี่
เออ
มีตลอด
อืมอืมสบายดีพี่น้อง
เป็นได้ใส่เลือดเลย
ใส่เบิดแล้วเบิดสองถุงแล้ว
อีแม่สุดเก่าแต่ว่านบ่นี่
นั่งบ่ได้อาบน้ำยังสิถ่ายแน่
<laughs> บ่ได้อาบน้ำแต่ว่านดิ
อาบพอบ่ได้ถ่ายวาน
เออ
อาบมื้อนี้จึงจะอาบแล้วสิถ่าย
พี่น้องเอ้ย
เครื่องก็ซื้อมาหลายชุด
โอ้
ก็อยู่ของนี่นะไปเบิ่ง
เราบ่ได้ถ่าย เออไปขับไปนี้
ยิงวะพี่ยิง
มาเช้านี่เนาะ อยู่นี่นี่
นี่ได้มองนี่อีแม่นอนนะใช่เมื่อคืนนี่
นอนในนี่แหละ
นอนในนี้
เออ สาธุนอน
เออ
อ่า
มีแต่พี่น้องอยู่เป็นแม่
บ่นอนกัน
ได้ของมาฝาก
อืม
นมอันเอาแกงหน่อไม้มา
โอ้
โอ้ถือสุดมานำไว้ใส่ย่างเนาะแค่ชอบ
เออ
โดย
นมของอันหมอบ้านนอกของอัน
โอ้
เพิ่นมาแล้วเพิ่นลืมซื้อของฝากเพิ่นน่ะฝากไปทางหลัง
เออ
กลับมาฮอดแล้ว
โดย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 บ่เป็นหยังนะ เป็นผ้าปลาเลือดได้
อืม
เออ แต่ว่าว่าบ่
ก็ซอยกันนี่แหละเอ้ยน้องเนาะ
ว่าอยากใส่ว่าอยากใส่ว่าอยากใส่บ่บ่บ่
ยามมันอืม
ถ้าบ่เอาเลือดตาแดง
นอนอยู่นี่แม่นอนกับไผบ่ในนี่นะ
ฮะ
นอนกับไผนี่
รถสายทาน
แม่นอนหลายคนเลยเต็มเลยหากเจ้าแม่ก็นอนในนี้สามกูแล้วอืม
กางมุ้งอยู่ไหมบ่
อืมบ่มียุ่งนะ
มันล่มเนาะ
โดยถ้าเจ้าเขามีนอนต่อไปต้องกับบริค่า
เป็นแน่ๆแล้วครับ
อ๋อ
อืม
ใส่เลือดอยู่บ่
ใส่แล้วเมื่อเลยเลือดสองถุงน่ะ
แล้วไปเลยเออแล้ว
คือไวใช่ไหม
ถ้าก็เบิดวางคำ
เออ
ใจไปเศร้าทงหนึ่งแล้วก็ไปใส่วาง
เลือดใส่แล้วสองถุงของแม่ถุงหนึ่งแล้วก็
แล้วแล้ว แม่น
แล้วก็ของคนอื่นถุงหนึ่ง
เลือดบริจาคเลือดบนพระเจ้าอันนั้นบุคคลนั้น
เล่าและเรามาเผาลูกเราพอดีเลยเมื่อคืนนี้หาเราได้
บ่
แม่นอันลูกเรานั่นกุ๊กกุ๊กเอ และแม่แม่เรานั่นเมียเราน่ะเอาออกให้ลูกแล้วเราไปกวดนำกัน เราก็เลยกุปีอันนี้
อ๋อ
เราก็เลยเมียเราก็เลยย่างมาบอกข่อยผัวข่อยไปปีที่เจ้าเว้ากันเองเด้อเราว่าเขาก็เลย
อืม
อ๋อ
ย่างมาหาเรา
ผู้ใด
อืม
อันผู้ชายเมียเราผู้ย่างย่างไปย่างมาผู้ชายเราผู้ใส่เลือดนั่นเด้
ตูเอาบุรุษชายผัวหักเลือดนะ
เลือดกรุ๊ปบีหายาก
แม่นผัวเราแล้วจะเอาออก
เออ
อ๋อ
ยากสุดคือเลือดกรุ๊ป
เออ
โอ
อืม
เราก็เลยว่าหาเจ้าแหน่อ้ายว่า
อ่า
กรุ๊ป บี มันก็บ่ยากปานใด
ก็บ่ยาก
อืม
ไป
ถ้ากรุ๊ป เอ บี อะมันสิยาก
โอ้ใช่
กรุ๊ป โอ ยากสุด
อ่า
กรุ๊ปบี
เราฝาบัตรแล้ว
ยัง
ยังแม่มื้ออื่นพู้นแหละ
มือเช้าเอาแล้ว
ไปแจก คุณแม่
ยัง
มือแรง
พาไป
ก็บ่มีเลยอยู่กาแดงเลยปุ๊บยังก็บ่มีมาส่ง
อ่าปุ๊บแล้ว
นี่พี่น้องสีเพิ่นก็สดใสเลย
อ่า
ตอนเรื่องเป็นเมื่อวานเรื่องเป็น
เอาไป
โดยบ้านในเรื่องคนนี้เนาะ
ว่าไงนางหันหน้ามาดู
ก็นั่นเออ
เออเมื่อวานนี่แหละเธอก็
ยกมือบ่ได้เจ็บ
บ่เป็นหยังบ่ต้องยก
อ่า
เจ็บเจ็บมืออยู่บ่ได้
เธอก็แบบ
แล้วก็ใส่เลือดเด้
เมื่อวานนี่เนาะ ดี
โดยเสร็จแล้วเอากระโปรงตรงนี้
คนที่พาพิการนี่ก็มาเด้เนาะพิการนี่ก็มา
แม่นเป็นขวบ
อืมปีกาเด็กกลับมา
ปีหนึ่งพอดีเลย
บ่ได้ขวบ
ยังดีแล้วมันเนาะ
อ่า อืม
บ่ได้ขวบปี
ยังเกี่ยวข้าว
นั่นแหละ
ยามเกี่ยวข้าวเนาะมาปีกายนี่
โดยมาปีกาเด็กเดือนเกี่ยวเก่าคือกัน
แม่ทะลองเลยเนาะแม่ทะลองเสียเนาะ
อืม
อืมแม่นบ่ไล่ๆกันนี่
กะมากะ
นางออเมื่อฮอดขวบแล้วก็แม่ทะลองเสียนั่นเด้
กะ อืม
เออ
กะมา
ไล่ๆกัน
บอกไปทะเลาะว่าคอยมื้อส่งนางออก็ได้บืนคอยสิมาขึ้นมาเจาะใหม่
มาเจาะ อ๋อ
บ่ได้แล้วกลางคืนนี่ก็มื้อเลยบ่ได้ฮอดบ่อื่นอื่นครับ
นี่เพิ่นก็สีสีอันนั้นมาแล้วเด้
อืมเป็นซี่
เมื่อวานนี่น่ะเรื่องแฮงใส่สองถุง
โดยขอบคุณหลายๆ
อืมนั่นแหละ
สีสดใส
หากก็บ่ได้ไข่ดอก
เอื้อละเมื่อไปซื้อเลขไทยศูนย์หกวานมื้อนี้ซื้อ
ศูนย์ห้า
ซื้อเลขเตียงนางอ๋อ
เตียงก็
เออ
ใหญ่ใหญ่มาก
<laughs> เพิ่นย้ายมาศูนย์ห้าเลย
ใหญ่
เออ
เฉพาะมันจะบ่ถือ
ตอนสวย
เออง่ายละ
ฮะ
ตอนสวยใหญ่
ว่า
ง่ายมันสวยอยู่เลย
ว่าเราไปซื้อศูนย์หก
อ่าออก
อืม
เลข
เลขเตียง
ออกหนึ่งเนี่ย
อันนั้น
วานนี่
หนึ่งหา
มื้อแลงนี่บ่จักศูนย์ห้าศูนย์หก
เลขในโทรศัพท์น่ะยังวะ
ออกหาหนึ่ง
ศูนย์ห้าเด้อมื้อแลงเด้อพี่น้อง
หนึ่งหนึ่งหา
อ๋อ
เจอขึ้นมาเลย
ไม่ใช่
ในโทรศัพท์มัน
หนึ่งห้า
หา
เออ
มันออก
หนึ่ง หนึ่งหา
หาหนึ่ง ออกห้าหนึ่ง
ก็หาหนึ่งเลยค่ะ
บ่ได้ซื้อบ่เอื้อย
พอมื้ออื่นหมอเพิ่นกวดอีกทีหนึ่งเนาะ
ซื้อหยังเลย
อืม
จั่งสิรู้ว่าได้ใส่ต่อบ่หรือบ่ต่อ
คะแนนไปเสี่ยงโชคเราตอนมื้อแลงศูนย์ห้า หน้าโรงหมอเดตั้งอยู่น่ะ
เนาะ
อืม
พอได้ลุ้นมื้อแลง
อืม
พอได้ลุ้น
อันน่ะบ่เออเขาจะเอาขายแทน
เบอร์เตียงเพิ่นศูนย์ห้าพี่น้อง
อืม
พากันซื้อหวยลาว
เตรียมไปลุ้นเลขอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมลาวก็เลย
เลขออกก็แปดโมงพู้นแหละ ตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้เป็นหนัก
โดย
แห้งๆเลย
สีน้อยหนึ่งปากเมื่อวานนี่ป้าตายเพลินเลย
หากบ่ได้เมื่อยเดะ
อืม
ดา
เมื่อวานนี้ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็ฟ้าวมาเลยบ่เอื้อย ไปขนข้าวแล้วบ่
โคตร
แม่ก็เกี่ยว
ทางมันก็เช็คเอง
เพิ่น
แล้วแต่เพิ่นให้ใส่ก็ใส่เนาะ
เออ
เพิ่นก็ลุก
โทษตัวแล้วมามืออื่นได้ใส่
ผลตรวจออกมื้ออื่นเนาะ
โดย
ยังบ่รู้ว่าผลตรวจสิออกจักโมงเนาะ ถ้าผลตรวจออกเนาะ ยา สิเป็นยาฆ่าซี
กินยาอันหยังมาแต่บ้านบ่
ยา
วิตามินซีบ่
วิตามินซีบ่
อืม
อ๋อ วิตามินซีมีซีเซล
นี่นะสามเม็ดเลือด
อืม มียาฆ่าเม็ดเลือดยา
เลย
กินข้าวกินน้ำ
หลังจากนั้นพากันมาย่างแคมป์ของ บรรยากาศเย็นคักอีหลีเนาะ
แม่
บ่อนที่งานแข่งเรือนะพี่น้อง
แล้วมาตักเครื่อง
มาอาบน้ำอยู่พี่บ่ บ่แม่มาอาบน้ำอยู่พี่บ่
บ่อาบน้ำไม่ใช้ โลเย็น
ฮะ
บ่เขาจะ
บ่อนว่าคนตายบ่นี่
เออ บ่บ่อาบน้ำนะ
เออ ว่าบ่ฮู้
มัน
หากบ่ได้มีคนตายแล้วบ่เดะ
บ่ เออ
ยังยิงมาจอดอยู่นี่
แม่น จอดนี่นะมือมือ
ซุมอ้านน่ะจอดอยู่พู้
เออ พัฒนา
มีบ่อนจอดบ่ทางนี้กะ
ก็มีนะ แม่นเท่านี้รถเบิด
เออ
รถมันจะพระพอดีได้เดินเท่านี้
บ่อนที่งานแข่งเรือเด้พี่น้อง ขยะยังหุ่งอยู่ยิง
เออเนี่ยบ่ทันทำบ่ทันสำเร็จ
ผู้เฮาย่างค่ะบ่แม่นใกล้ได้
เอาแล้ว ที่สะพานคลองอยู่บ่ได้
ฮะ
สะพานคลองนั่นอยู่เออ
อยู่แคมป์พุ
อืม
เพิ่นถมขึ้น
อันนี้ทมใหม่แล้ว
ที่แต่ทางคลองญี่ปุ่น
แม่น อันนี้ที่เขาจะพูดออกมาใหม่อีกอันสิพูดไปอยู่
ที่ว่าเด็กน้อยเสียนั่นเห็นแล้วบ่เนาะ
เดี๋ยวดิ
หากบ่เห็นเขาเจ้าแจ้งเนาะ งานแข่งเรือน่ะเต็มเบิดพี่น้องทางนี้ มือเข้ามาน่ะบ่มีฮอดหม้องสิเยอะย่าง สั้นบ่ยิง ลงไปได้อยู่บ่
ลงได้
มันก็มีทางอันนี้ก็จะลงนะ
โอ้เห็นทางอะไรได้ไหมเนาะ
นั่นน่ะ
เออ
มันก็มีทางลงนะคันใดลง
พี่น้องเอ้ยเป็นทาง
บัดนี้คือสิบ่เจือเนาะบัดเขาเฮ็ด
บ่เจือนนะเจ้าเหตุการณ์เจือนไว้
กันเชื่อนั่น
ตะกี้ล่ะแต่พังคลองอยู่เนี่ย
คุณเนื้อคือขากใช่ไหมนั่งส้มเย็น
มันเขาเจ้ายังสิ
ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเทปูนอิหยังเรียบร้อยแล้วเราก็สิไปตะเบิ่งกว่านี้เนาะ
อืม แม่นยังบ่ได้เขาเจ้า
ก็สิมีแบบ
เพิ่นสิเทไปวุ่นนำบ่
ในเวียงจันทน์ได้อ่ามันมีตึกหยังก็แคมป์คลองนั่นนะ
เทแล้ว แล้วเขาเจ้าย้ายแล้วเขาเจ้าก็
โอ้
สิแบบนั้นหรือเปล่า
เออ
มองเฮาไปย่างหั้นนะนี่แหละ
อืม
อืม
แคมป์คลองนะ
แคมป์คลองอยู่เวียงกันนะตอน
ด้วย
อืม
ไปหาเอื้อกับอ้ายเพิ่น
ตลาดดอนจันน่ะเด้
แม่นบ่ตลาดดอนจันทน์เฮาไปน่ะ
เออตลาดดอนจันบ่อนเราไปเที่ยว
แคมป์คลองนั่นแหละ
อืม บ่อนอนุสาวรีย์บ่อนอัน
นวดอาทิตย์แบบนี้แบบแบบนี้แหละมาเที่ยว
เจ้าสว่างวงศ์ อืม
เจ้าสว่างวงแม่น บรรยากาศพี่น้อง
บรรยากาศยามแลง
เย็นอะดีเนาะ
อืม
เย็นสบาย
ฟ้านั่นน่าจะเป็นมุกดาหารพี่น้องเอ้ย
แน่
มันมืดตื้อๆไปแล้วเพิ่นสิเปิดไฟกันที่เราเห็นอยู่ไกลๆเด้อพี่น้องพูนซูมให้เบิ่ง
อืม มัน
นั่นคือภูมโนรมนะ
เห็นพระบ่นะ
แม่นนะพระ
คะซูม
ภูมโนรมบ่นั่นล่ะหญิง
อ่าพี่น้องซูมเข้าไปติ
เวลากลางคืนมานั่นนั่นพระนั่นก็หุ่งได้
อันนี้ภูมโนรมที่พาแม่ไป
อืม โดยบ่อนไปขึ้นนะเด้นะ
เออ
แม่ใหญ่ซ้อนได้ไปขึ้นแล้วในบ่อนงาม
ภูนี่บ่
แนมเว้นพญานาคเด้เนาะพี่น้องมันมืดเนาะ
โดย ได้ไปขึ้นกราบไปขึ้นไหวแล้วจะได้ไปโมไปทานได้นะฮะ
มาไกลๆเลยพี่น้องเอ้ย
สวย
เบิ่งสังเกตเบิ่ง